กราบสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวคำคือเก่าเนาะทุกคน หลังจากที่หลายมื้อเนาะเราบ่ได้ลงคลิปเพราะว่ามีเวียกเนาะก็คือว่าแม่เฒ่าเสียเนาะทุกคนเอ้ยเราก็เลยบ่ได้มีเวลาลงเนาะเพราะว่าไปช่วยเวียกเพิ่นนั่นแหละมามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าสิเอาออกป่าเนาะหรือว่าส่งสการเนาะทุกคนเอ้ยเราก็สิได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะทุกคน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราก็สิไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะเพราะว่ามันก็ใกล้สิได้เอาออกแล้วเด้เนาะทุกคน นี่แหละเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไปช่วยว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะสิเอาลงเอาออกป่าหั้นแหละหรือว่าเอาไปว่าง่ายก็ภาษาบ้านบ้านก็เอาไปเผาเนาะนี่แหละทุกคนไปเดี๋ยวสิบ่ทัน
คนแล้วโอ้ออกไปเลยอย่างเขาขึ้นลงเขาก็เฮ็ดเขาเฮ็ดข้าวพุทธ
ก็คือ
ผมบ่จักก็สิเอาเทื่อเอามันเฒ่าทำนึงก็เฮ็ดมันเฒ่าทำนึงเฮ็ดเสียเขาเขามียาเออเขานี้ก็ได้
สามสี่แสนตัวมันเฮ็ดจำเก่า
ตอนสิจะเฮ็ดได้
นี่คืองานศพอยู่ฝั่งลาวเนาะทุกคน ออกมาจูดอยู่ป่าเลย บ่คืออยู่ฝั่งไทยเนาะ เพราะว่าอยู่ลาวมันบ่มีเมรุเนาะ เมรุเผาศพ ว่าไผตายก็ต้องเอาออกมาป่าเนาะ มาจูดอยู่ป่า นี่ก็คือแม่เฒ่าเนาะ มาส่งแม่เฒ่า นี่ก็ฮอดขั้นตอนสวดแล้วทุกคน เดี๋ยวจบนี่ก็คือสิได้เผาแล้วเนาะ นี่ก็ ครูบาเนาะหรือว่ายาปู่เพิ่นสวด หลังจากที่ เผาแล้วก็จูดแล้วทุกคน เราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า คนมันหลายเนาะ ก็เลยออกมาก่อน สิได้เดินทางกลับแล้วทุกคน ไงแท้ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคน สิได้เดินทางกลับไปก่อน